สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้กะยังอยู่ที่อ่า รีสอร์ทอยู่จันทน์อยู่นะครับเนาะกะบ่ทันได้กลับ ตอนนี้ป้าแจ๋วกับอ่า พวกลุงเคนป้าอ้วนก็ได้กลับแล้วนะครับเนาะกลับ กลับไปก่อนแล้วเพราะว่าเพิ่นสิไปหาเลาะซื้อ ของซื้อหยังอยู่เนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือแต่ทีมงานนักร้องแล้วก็ อ่าทีมงาน ของบ่าวนอนนาแล้วก็บอสเนาะครับเนาะบ่ทันได้กลับ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายดีครับพี่น้อง เย็นสบายดีก็ มีลมลมแรงครับผมลมแรงครับ เอ่ออีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อยเดี๋ยวพากันตื่นแล้วก็เดี๋ยวทีมงานก็ สิได้ แยกย้ายพากันเดินทางกลับคือกันนะครับพี่น้อง เอ่อ ว่าสิไปย่างเล่นชายหาด ดีบ่บุนี่พี่น้อง ก่อนกลับก็สิย่างเล่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อนจักหน่อย ก่อนสิกลับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะครับเก็บภาพบรรยากาศ เอ่อ เช้านี้ก่อนกลับจักหน่อยเนาะเดี๋ยวย่างลงไปเล่น หาดจักหน่อยไปเบิ่ง เอ่อน้ำลงคักพี่น้องน้ำลงคัก ก็เดี๋ยวก็สิมีเก็บตกบรรยากาศรวมให้นำเนาะครับในคลิปนี้ก็ ดี ก็ได้พักผ่อนนะครับได้ผ่อนคลายก็รวมทั้งมื้อวานนี่ก็ได้ไปล่องแพเปียกนะครับล่องแพเปียกอยู่ อยู่ เอ่อทางทางไปนี่เนาะครับทางไป เอ่ออยู่ไสล่ะอยู่ หาดหยังบุนี่ครับ ก็จื่อบ่ได้ เดี๋ยวจั่งเบิ่งในคลิปเอาเนาะครับเนาะอ้าวจั่งใดมื้อนี้ก็ สิเดินทางกลับก็ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน โอ้ยบ่ทันได้จบคลิปตั่วล่ะ <laughs> ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องบ่ได้มาทะเล สุดลูกหูลูกตาคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า เป็นท่าเรือเนาะ ท่าแพปลาเนาะครับเนาะ แพปลาแพปลาขึ้นแพนี่ขึ้นก็ พู้นล่ะพี่น้อง อยู่แพพู้นล่ะ น้ำลงคักคักครับพี่น้อง น้ำลงแบบเลิกเลย น้ำลงแบบหลาย ไกลเติบครับไกลเติบย่าง ย่างลงมาก็ไกลเติบ ย่าง ย่างลงมาก็ ย่าง เล่นชายหาดก่อนกลับเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดินทางกลับแล้ว เราก็มาเที่ยวสองมื้อ เอ๊ย สามมื้อสองคืนแล้วเนาะครับเนาะ สามมื้อสองคืน เมื่อวานก็ได้ไป เล่นแพเปียกก็ ม่วนกุ๊บครับพี่น้อง ว่าแม่น เทิงเมื่อยเทิงม่วนนำกัน ก็ได้เก็บตกไว้ ไว้หลาย บ่ค่อยเห็น ข้าง เต็ม ระวังแต่ แมงกะพรุนล่ะพี่น้อง เลิกเลิกนี่ เลิกนี่ เลิกนี่ เปียกนี่ มารยาทเปียก เพิ่นสิเบิ่งปูเบิ่งหอยเมื่อวานนี่เห็นอยู่เดะครับปูกับหอย มื้อนี้บ่เห็น หาย่างเบิ่ง ธรรมชาติเนาะครับเนาะทะเลสวยๆบรรยากาศดีๆ ติดภูเขา บ้าน เอ่อจังหวัดผลไม้จันทบุรี ไม้หมากไหลหลาย ใส ดีคักครับ น้ำทะเลสวยๆหาดทรายใสๆ การ ได้ออกมาเอ่อ เบิ่ง สิ่งที่ เราบ่ได้อยู่กับมัน ตลอด อย่างเช่นการ กรีดยาง การเฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศ อ่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องเฮ็ดประจำทุกมื้อเนาะครับเนาะ แต่ว่าการมาทะเลก็ เหมือนกับว่า เรา ได้มา เปิดหูเปิดตาแล้วก็ พ้อสิ่งใหม่ใหม่ ได้ เอ่อ เห็นสิ่งใหม่ใหม่ วันนี้ เอฟ ซี นะครับผม F เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่น
พี่บานสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวนอนนา ชาแนล นะคะ มื้อนี้กลับมา ยังมาในเมื่อจากจันทน์ยังอยู่จันทน์อยู่ กลับออกไปแล้วเด้กลับเข้ามาใหม่
โอ้ยบักมังคุด
เพิ่นว่าให้มาชมสวนหยังก่อน
ทุเรียนมังคุด
ชมสวนทุเรียนอุ้ยต้นนี้ยังนี่ บักเขือ นี่ว่ะ มากหยัง อ๋อคือเอาต้นอยู่เฮือนเฮาแม่นบ่จ้อยนี่
แม่นบ่
แม่น
ต้นบักหยัง
นี่
มันต้นบักหยัง
ใบคือกันเลย
คือหยังต้นหยัง
บ่ฮู้หมากอีหยัง
เป็นถาม
ต้องถามเพิ่นแม่นบ่ ต้นที่อยู่เฮือนเฮาแม่นบ่มันเป็นใบจังซี่เด้อล่ะจ้อยที่คิดว่าแอปเปิ้ล
เขาเขาเจ้าเขาเขาเจ้าบ่ได้มากินเดะล่ะบ่แม่นอันนั้นมันมีหนามอันนี้บ่มีหนามเดะเธอ เว้าไป
แม่นบ่
อืม
ใช่แล้วลูกข่อย
พู้นไปเบิ่งในล่ะ
ฮะ
โอ้ทุเรียนเพิ่นครับพี่น้อง
ป๊าด
คักโพดโอ้ย
เลิศ
ข้อยขนคิงลุก คิดฮอดยามมันบาดมันสุก
นี่มาเว้าโอ้ก็หอมตัว
ใจสิขาด อือ
สุกกะหอม
ตอนนี้
โอ้ยแล้วบักฮุงติง
กะ
ถ่ายรูปให้ข้อยแหน่
เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เพิ่น
พี่ พี่บานถ้าจำบ่ผิด
อืม
แม่นบ่ที่อั่น เพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ว่าถ่ายถ่ายรูปให้ข้อยแหน่เด้อ
ต้นนี้บ่คือว่าต้นพู้นยังไกลๆยังเห็นชัด
หึ แม่นบ่
มาโทรศัพท์เจ้าของมาข้อยสิถ่าย
เออ
ถ่ายคุณนายครับเพิ่นสะออนบักทุเรียน อือ
เออนี่เด้อเรื่องทุเรียน
หล่นใส่หัวนี่ไหม
ดีมากเลย
หนึ่งสองทีมงานนะครับ กะ เข้ามานำเพิ่นครับบ่ได้มักปานใดดอกทุเรียน <laughs> เรื่อง หลายดิ ว่าอันนี้เพิ่นบ่กัด ไอ้เพิ่นแขวนไว้ย้านมันมันไล่รถมันนี่นะ ไล่ ไล่บ่กัดไล่บ่กัด เพิ่นว่าเดะ <laughs> บ่รู้เดะ โอ้เออ ใครอยู่ อือใครอยู่ใครอยู่มาสวนฟังพี่ เป็นมังคุด บ่ไหวสวนพุ่นสวนพุ่นเป็นตาย้านโพด เฮ้ยขนคิงลุกบัดยามมันสุกเบิดเนาะ
ป้า ป้า
อะไร
ทุเรียน
ไม่เอาลูก
ทุเรียนป้า
ไม่เอา
ป้าทุเรียน
ไม่เอาทุเรียน ไม่เอาไม่เอา
นั่นไงทุเรียน
เออทุเรียนก็ทุเรียนลูก
กินไหม
เฮ้อ
นั่นน่ะมันยังแล่นอยู่นั่นเด้
ฮะ
ว่ามันบ่หันแล้ว
ทุเรียน
มันไล่รถไล่รถ
นั่นแล้วว่ามันแต่มันแล่นบ่หัน
อืมมังคุด มังคุด อืม มังคุดนะพี่เนาะ อืม อืมทุเรียน ทุเรียนคือเป็นสีนี้ แนวบ่มักเด้อ ข้อยบ่มักดอกข้อยถ่ายเบิ่งซื่อๆเด้อ อืม สีครับ ทุเรียนครับ
อันตอนนี้อันกินได้เลยมีแต่ซ้ำนี่แม่นบ่
ตอนนี้ก็ยังกินบ่ได้เลยจ้ะ
กินได้เลยอยู่บ่น่ะ
บ่ได้จ้ะยังกินบ่ทันหลุดเอามาไว้ว่ามันสิสุกมันก็บ่สุกจ้ะ
จักมื้อ อันต้องทาให้อันนี้รุดออกมันว่าจะกินได้นี่
แม่นจ้ะแม่น
มันสิรุดออกเองมันบ่
อันนั้น อันนั้นที่ว่าหนูจะเอามาไว้ฝาก
ได้ครับแม่ได้
ไม่แม่ได้หมายถึงแม่จริงๆอ่ะ
ใช่ต้องถามแม่
เพราะว่าแม่ ย้อน ถ่าย อันนี้ไม่สดเลย ขยะอะไรวะ อันถ่ายถ่ายตรงนี้พี่ก็ได้ กล้องนี้ กล้องกล้องนี้ถ่ายกัน กล้องเลย
ปาทิโถ
น้ำอ้อยกิน น้ำอ้อยกิน อืมหวาน
โอ้ยปาก
ของฝากเยอะอาจารย์น้อยของฝากอาจารย์น้อย
อร่อยไหมลูก
หวาน ละมุน ละลายในปาก
พูดดังพูดดัง
อืม
เออ
หวานหวาน
หวานดัง
อืม